โต๊ะคราฟด้วยนะ <laughs> ว้าว
โล่เดี๋ยวกูซ่อมไม้ให้
ซ่อมม้าหรือซ่อมไม้
ซ่อมไม้
ซ่อมม้า
ซ่อมไม้
ซ่อมม้า ตัดไม้ดีกว่านะ ตัดไม้ นี่ตัดไม้ อยากได้สักสี่อันอะ
โล่หันหลังดิ
ฮะ
หันมาดิ
ทำไมมืดเร็วจังเลยเนี่ย Minecraft นอนเหรองั้นก็นอนตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้
นอนได้ทุกที่ที่อยากนอน เตียงมีเยอะ จริงไหม บางคนที่นอนก็แฟนซีสุด
ใช่ มีคนแก่ไหม
ไม่มีกินไปแล้ว
โอ้โหมึงกินไปแล้ว
ใช่
อยากสร้างเตียงนอนคนตัวเองอ่ะ
เออ ก็สร้างสิ
แต่ไม่มี
ไม่มีใครห้ามหรอก จริงไหม
ไหนอะกันไป ไป กูจะไปตัดขนแกะแล้วอะไร
เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าศิลปะ
ศิลปะ
มันคือศิลปะ
ศิลปะ
อันนี้มันเท่เกิน ไม่เอา ต้องเอาแบบนี้สิ
สร้าง เก็บง่ายนะ
แป๊บนึงนะ มาช่วยกันสร้างบันไดที่ บันไดอีกรอบแท้ไม่เอาอ่ะขี้เกียจละ เทปาทับใส่ด้วยอ่ะ มันไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยอีคิวดูยังไงอ่ะ จริงไหม ดูด้วยเก้าอี้ฮะพยายามจะพยายามจะเข้าใจสิ่งที่ อี คิว กำลังสื่อสารกับพวกเรา โอ้จะตายแล้ว ใครก็ได้ช่วยตีหน่อย
ไม้หมด
ขอไม้อีกหกร้อยสี่สิบสี่อันหน่อย อี คิว ช่วยตีหน่อย ด้วยอะไรก็ได้รอบหนึ่ง ช่วยตีหน่อย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ยินอะไรเลย
มันจะมืด
เดี๋ยวขุดเตียงออกดีกว่า
ไปสร้างที่ตัวเองซะโลก
ตอนนี้เหมือนจะหาที่เจอแล้ว จะเป็นเจ้าที่ที่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้ว นอนนอนนอน
โอ้มืดแล้วนอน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 แล้วนะ
นอนนอนนอนโลนอนยัง
กำลังนอน ดอกดอกเป็นพาร์ทแรกที่ทุกคนนอน จริงจริงใช่เลย แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้เรานอน นี่คือที่นอนจำไว้
ตั้งป้ายไว้ดิ
นี่แหละ ไม่มีอะไร
เอา
สแลบ สแลบ ต้องการสแลบ มีสแลบไหมสแลบ เอ่อ เอาบันไดเอาไม่เอาดีกว่า
อ๋อกระจก กระจกขอ
ต้องสแลบ สแลบ นี่ไงมีหินหกสิบสี่อันทำไมไม่บอกอะ
ขอกระจก มันอยู่ในกล่องอยู่แล้ว
ไม่รู้
โอเค กระจกครบพอดี อ้าว
โอเคมาแล้ว เน็ตมาแล้ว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 เน็ต ชุมชนคนนอนดึก
โลซอมบี้มันอยู่นี่ ตกไปซะ
ไม่รู้
กูอยู่ที่สูงกว่า
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
อ่ะ
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
มันไม่เหมือนใครอ่ะ
ไหนอยู่ไหน ไหนอีคิวอยู่ไหนเอาอยู่นั่นเหรอไหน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  อยากรู้อยาก <laughs> เห็นหอตรงนั้นแล้ว <laughs> ไม่เหมือนใครจริงๆด้วย
มันไม่เหมือนใครเลย
ตกคาบด้วยนะ <laughs> ว้าว ว้า
ไม่เหมือน
ว ไม่เหมือนใครคืออยากรู้จังเลยถ้ามันเป็นจริงๆมันจะเป็นยังไงนะลองตรงนี้เนี่ย ว้าตก
หมัดกูหล่อเท่นะหล่อเท่นะ
หรอที่เป็นหอคอยเลย แต่ละคนก็มี ก็มีการวางที่บ้านไม่เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยบ้านตัวเองแป๊บนึง เฮ้ยเลย อืม
โอ้โห
เรียบร้อย มาเอาทุบออกดีกว่า
ที่นอน โลที่นอน
ไม่ที่ไม่ที่
ที่นอนของตัวเองมึงมึงสร้างยัง
สร้างแล้ว
เป็นไร
ดูมาดูที่บันไดใกล้ๆบันได
แป๊บหนึ่งขอสร้างนี่ก่อน
ดูสิ
โอเค
ปลอดโปร่งโล่งสบาย ต่ออ่ะอยู่ไหน
ไหนไหน
มาเร็วที่บันได
บ้าน ไหนวะ กูอยู่ตรงบ้าน โลมารับหน่อย อ๋อ
ใต้สะพานลอยเข้าใจไหมบ้านอยู่ใต้สะพานลอย
ใช่
คือจริงๆมันไม่ควรมีประตูด้วยซ้ำ รอก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ว่างมาก
ไหน
<laughs> รั้วเหลือก็เลยเอามาทำอย่างนี้
โคตรปัง
แต่มันก็ไม่ได้เหลือหรอก แค่ แค่มันก็นั่นแหละ เดี๋ยวนะ มัน มันทำกระจกสียังไงอ่ะ อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง มันเป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้นอนเยอะขนาดนี้ในวันเดียว ในคลิปเดียวสิ อย่า
ใช่เที่ยงคืนแล้ว
มี
ง่วงแบบ
อย่าทุบบ้านสีคิว
อะไร
ไม่มี ทางลงนี่มันอันตรายจริงๆ
ทางขึ้นทางทาง
แป๊บนึงคิวควรสร้างเขตก่อสร้างนะ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เดี๋ยว มืดเร็วเนาะ
อยู่ในน้ำมันมืดแล้วโอ้
อืม
โคปี
ไปไหนแล้วอ่ะ ทางพระเจ้าลง
อ่าโอ้โอ้โอ้
มีน้ำด้วย โอ้โห หรูเลย
ไม่ บ้าที่นอนไม่เหมือนใครไง
ที่นอนไม่เหมือนใคร แล้วก็จะไม่มีใครเหมือนด้วย ดูสิ แค่ทางไปกับทางกลับนี่ก็จะตายอยู่แล้ว ขอขุดต้นไม้นี่เลยละกันนะ
ทางที่
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไม่มีทางไป
กูง่วงว่ะ อยากไปนอนจัง
ไปนอนสิ
ง่วงละบาย
อีคิวมานี่ก่อนอีคิวขุด ขุด เอ่อ ขุด ขุด ขุดตรงไหนดีเนี่ย เออ เดี๋ยว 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 เอ่อ ขอบันไดหน่อยสองอัน นะไว้อย่างนี้นะ ถ้า ถ้ามีอะไรเรียกได้เดี๋ยวแบบ ลงมาอย่างนี้ได้ <laughs> อะไรเนี่ย เงียบ เงียบมากๆ เงียบสุดๆ เงียบมากๆ เงียบมากๆ ว้าว งั้นก็เหลือผู้รอดชีวิตกันแค่สองคนสินะ ที่อยู่รอดในคืนนี้ได้นะ เอ่อ อีคิว หันมาตรงนี้หน่อย <laughs> ขอที่ขุดหน่อย <laughs> ช่วยด้วย ติด ติด ไม่นะ ติด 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 ไอคิว ไอ้งั้นขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้หน่อย พยายาม อ่ะได้ละ <sighs> เอามาสองอันเลยเหรอ
Two thousand years later.